Special Talk
แล้วเอาละครับต้อนรับนะครับ Demo Project ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มากันครบเลยนะครับ Split แล้วก็ ARISARA นะครับหน้าตาน่ารักสดใสกันทุกคนเลยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเป็น Demo Project นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Split หรือ ARISARA เนี่ย เป็นวงที่มีแฟนคลับเยอะมากๆ
เยอะมากดูจากยอดไลค์ตามแฟนเพจหรือคนที่ตามไปดูคอนเสิร์ต
นะครับ มีจัดกิจกรรมอะไรก็โอ้โหมีแฟนคลับไปร่วมกันเยอะมาก วันนี้เดี๋ยวถามมาเลย รู้ตัวหรือยังว่าเดือนเมษายนนี้เนี่ย พวกเราทั้ง 4 คนน่ะเป็น Artist of the Month ของ You Channel ครับ
ครับทราบแล้ว
ทราบอันนี้ทราบแล้ว
ก็ได้ ถ่ายอะไรไปบ้างแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็น Artist of the Month ของ
ครับ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจ
ปลาบปลื้มปิติมากครับ
อาทีละคนก็ได้อ่ะน้อง Carol รู้สึกไงครับ
คือก็รู้สึกดีมันเป็นดนตรีใหม่ของ KAMIKAZE ด้วยแล้วพอปล่อยออกมาเอ้ย
ครับ
Artist of the Month แล้วก็รู้สึกดี
แป๊บเดียวเอง
แล้วรู้ไหมครับว่า Artist of the Month เนี่ยเขาจะต้องมีหน้าที่ได้ตำแหน่งไปแล้วจะต้องมีหน้าที่ รู้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือก็เท่าที่รู้มาก็คือประมาณว่าแบบ
ไปออกรายการของช่องยู
ใช่ ต้องมาเจอกับแฟนคลับ
เออ
ทุกๆอาทิตย์อะไรประมาณนี้
ครับมีน้องๆบอกว่าอยากจะเจอตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ
อันนี้ต้องตามไปที่บ้านแล้ว
ก็คืองานชุก
ถ้าอยากเจอก็ต้องคอยติดตามในหน้าคอมใน Facebook Fanpage เลยพวกนี้ของแต่ละคน
อินสตาแกรมอะไรอย่างงี้
นะครับ แต่ว่าตลอดทั้งเดือนนี้แน่นอนแหละครับ ทั้ง 4 คนนี้นะครับ น้องฟ้า น้องนิว น้องโซ่ น้อง Carol เนี่ยเขาจะอยู่กับเราครับ พี่กาครับ พี่หลงขอบอกเลยอยู่กันแบบทุกรายการ
ทุกรายการทั้งวัน
นะครับเพราะหน้าที่ของ Artist of the Month นะครับ ประจำเดือนเมษายนเนี่ยจะต้องไปแบบว่าสร้างความน่ารักสร้างความสดใสบอกรักน้องๆผ่านรายการเราทุกรายการครับ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ครับผม
นอกจากนั้นเนี่ยภารกิจของพวกเรานะครับ นอกจากมาบอกรักน้องๆ แล้วมีน้องๆฝากเข้ามาครับ
ครับ
เขาฝากมาบอกว่านะครับปกติที่กว่าจะมาเป็น Demo Project ได้นี่เขาบอกมาว่าพวกเราเนี่ยชอบเล่นดนตรีร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือก่อนหน้าที่จะมาออกอัลบั้มคือจะเล่นจับวงงานตั้งวงงานเล่นเพลง
ตั้งวงเล่นอะไร
นะครับ หลายๆ คนเขาเลยอยากจะเห็นสดๆครับ
อ๋อ
เพลงแรกที่พวกเราร้องร่วมกันนะครับ วัยรุ่นใช่ไหมครับ
วัยรุ่นครั้งเดียว
อ๋อเล่นโชว์ตอนนี้เลยครับ
เอาโชว์ครับพี่ครับมีโชว์มีโชว์หลายๆคนเขาอยากจะฟัง
รู้งาน
สี่คนเนี้ยนะครับร้องร่วมกันสักครั้งให้แบบแฟนๆได้ฟังกันสดๆผ่าน YOU LIVE ได้ไหมฮะ
ได้เลย
ครับเอาไปท่อนฮุกนะครับท่อนฮุก
ไม่ได้ได้เอายาวๆหน่อยอยากเห็นน้องๆร้องร่วมกัน
แต่ต้นแล้วกัน
ตั้งแต่ต้นแล้วก็จบฮุกแรก
ขอมาเดี๋ยวพี่โด่งจัดให้แล้วมาเลย
เพิ่งนัดเลยนะเนี่ย
วัยรุ่นครั้งเดียว
จะดูตำราจะติววิชาอะไรวุ่นวายก็สอบ สอบ ตอบอาจารย์ต้องตรงใจ
ไม่มีเรียนก็ร่วมกันเล่นดนตรี ร้องยังไง ถูกขีด ข้อสี่ ทฤษฎี ผิดได้ไง
เขียนกีฬาก็ต้องให้ไปกับเกมส์กดข่าวเขียนยังไง เล่นนี่ถูกเสมอ
เหนื่อยกันจังอะไรไม่รู้เข้ามาให้เจอ แบบว่าท้อบางที แต่ก็ไม่ไหว อยากจะทำให้รู้ไป นั่นก็ต้องดีดีนี่ก็ต้องโดนโดนก็ไม่รู้จะเยอะไปไหน อย่าไปกลัวกลัวกลัววัยรุ่นครั้งเดียว ก็ชีวิตไม่ใช่เบาๆอาจไม่พร้อมเหมือนอย่างใครเขา ขอทำหน่อย
นี่คือวัยรุ่นครั้งเดียว
ครับผม
ฟังแล้วผมรู้สึกว่านึกถึงบรรยากาศ ผมวัยรุ่นมาทันที
เฮ้ยพี่ครับ
ไม่จริงผมวัยรุ่นอยู่แล้วไง
เรากลับไปเป็นวัยรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งดี
ผมวัยรุ่นอยู่แล้ว
วัยรุ่นอยู่แล้ววัยรุ่นอยู่แล้ว
แต่ผม รู้สึกฟังเหมือนตอนอยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย
นะครับยิ่งได้อยู่ใกล้ชิดน้องๆเนี่ยโอ้โหผมมีความรู้สึกว่ามันอยากจะกลับไปเป็นวัยรุ่นครั้งที่สองยังเลยครับ
นะโอเคมาคุยกันต่อเขาบอกว่านะฮะ วงนี้เนี่ยกระแสคู่จิ้นมาแรงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่มีทั้งจิ้นโซ่นิว นะฮะจิ้นฟ้า Carol โซ่ฟ้าก็มีนิวฟ้าก็มีนิว Carol ก็มี
โอ้จิ้นกันหมดทั้งวง
จิ้นทั้งวง
ค่ะทุกคนจริง
ถามทีละคนดีกว่า สมมุตินะฮะสมมติว่าถ้าให้เลือกเนี่ย แฟน
คำถามนี้พี่กัฟแซ่บมาก
จะเลือกใครเอาใครก่อน
เอาผู้ชายก่อนผู้ชายก่อนผู้ชายก่อนไหนๆแฟนคลับเขาจิ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วแต่ถ้าเกิดให้เราเลือกหนึ่งในสมาชิกนะครับเราอยากจะเป็นแฟนกับใครครับน้องโซ่ครับ
นี่ไงไม่อ่านสคริปต์ไม่อ่านสคริปต์
แล้วไง
ไม่อ่านสคริปต์ก็เป็นอย่างนี้ไง
ครับผมน้องโซ่ตอบก่อนเลย
ก็คงต้องเลือกนิวแล้วครับ
โอ้ยนี่โอ้โหแฟนคลับฝาก
เพราะอะไร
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 ผมบอกแล้วให้อ่านสคริปต์ก่อนไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว ชอบอะไรก็รู้ ไม่ชอบอะไรก็รู้
เอางี้ดีกว่ามีบรรยากาศไหนที่เรารู้สึกสวีทมาก
โอ้โหพี่กราฟถามคำถามเด็ดอีกแล้วครับ
ไม่ มันต้องมีเพราะเป็นทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยต้องนอนห้องเดียวกัน นั่งรถตู้ต้องนั่งติดกันมีไหมแบบมือไปแตะแตะโดนกันแล้วมันรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่เป็นหนักเลยนะเนี่ยอาโซ่ยังไงครับ
ครับตอนนี้ปวดกราม ก็ถามผมเยอะเหรอถามนิวนี่
ถามนิวดีกว่า
นิวยังไม่เลือกเลยว่านิวจะเป็นแฟนใคร
อ๋ออาโซ่ก่อนแล้วแหละอ่ะ
มันก็มีแหละครับก็ตั้งแต่แบบ ถ่าย
มีด้วยเหรอ
มีมันก็มีแต่ว่าไม่แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรไง
นี่คุณ
แต่ว่าแบบ
อะไร
อะไรซีนอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ
อย่างเช่น
ก็อย่างแบบถ่าย YouTube อะไรอย่างเงี้ย YouTube ด้วยกันมันก็
แล้วไงผมตั้งกล้องแล้วเอ้ยบังเอิญแก้มชนกันอะไรอย่างเงี้ย
เล่นโหดจัง
โคตรการ์ตูนอะ
โอ้ดูเขินกันเลย
โอเคถามนิวดีกว่านะ
น้องนิวบ้างดีกว่าถ้าหนึ่งในสี่คนนี้เราต้องเลือกเป็นแฟนหนึ่งคนเนี่ยเราจะเลือกเป็นแฟนใครครับ
ผมไม่ต้องถามแล้วครับต้องเลือกโซ่
นี่อะไร
เข้าไปเอาเข้าไป
นี่อะไรครับสาวๆน่ารักสดใสกันขนาดนี้นี่เลือกเป็นแฟนกันเอง
เฮ้ยหรือไม่ชอบผู้หญิง
ทำไมครับทำไมครับน้องนิวครับ
ก็อย่างที่โซ่บอกนะครับอยู่กันมานานแล้วก็รู้ว่าแต่ละคนเป็นไง
น่าจะอ่านสคริปต์
บอกแล้วน่าจะ กูสายยื่นให้แล้วเนี่ย
หนุ่มๆตอบไปแล้วนะครับคงฟินคงแซ่บกันสุดๆแล้วครับมาถึงสาวๆบ้างดีกว่าผมนะถ้าเกิดพี่หลงว่านะครับสาวๆหน้าตาน่ารักสวยสักขนาดไหนไปเลือกกันเองได้ยังไงครับเรามาถามความรู้สึกของน้องฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับถ้าเกิดต้องเลือกอ่ะนะครับเป็นแฟนในสี่คนนี้น้องฟ้าอยากเป็นแฟนของใครครับ
ใช่
คือถ้าจริงหนุ่มๆเขาก็ขนาดนั้นแล้วฟ้าคงต้องบอกว่าเลือกแคร์เพราะว่า
เอาแล้วโลกกลับตลอด
ไม่คือถ้าพูดถึงเรื่องความแบบว่าความสนิทความรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เหมือน
ที่พี่บอกไปค่ะนอนในห้องเดียวกัน
นอนห้องเดียวกันอาบน้ำห้องเดียวกัน
เอ้ยไม่ใช่
อาบน้ำห้องเดียวกันด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไปบ้านแคร์บ่อยมาก
ไปบ้านด้วยกันบ่อย
ครับ
ใช่
นะครับก็คือสนิทกันแบบว่าเหมือนรู้ใจกันนะ
มีช็อต sweet ไหมช็อต sweet
มีช็อต sweet
มีตลอดไม่ใช่ มันก็ไม่รู้อะ
ไม่แต่พี่โด่งขอบอกสองคนนี้ครับพี่กราฟครับผมเคยไปกับน้องๆเวลาที่เขาพูดอะไรตรงกันหรือเวลาที่แบบเฮ้ยเหมือนกันเลยเขาจะมีท่าสมมติว่า
ยังไงครับ
เหมือนฉันเลยเขาจะดีใจเนี่ยครับพี่กราฟ
เป็นท่ามาจากไหนครับ
เวลาอยู่ในรถตู้หรือว่าอะไรแบบ
สมมติว่าอยากกินไก่ย่างอีกคนอยากกินไก่ย่างเหมือนกันเลย
นี่เป็นอย่างเงี้ยผมเห็นความน่ารักของน้องเขาคืออยากจะให้แฟนคลับได้สัมผัสจริงๆครับบางครั้งแบบอุ้ยชอบเหมือนฉันเลยอุ้ยเกิดวันเดียวกันอุ้ยเป็นคนนั้นชอบเพลงนี้ฉันก็ชอบเหมือนกันเขาจะเล่นกันตลอด
ชอบผู้ชายคนเดียวกันเลย
ไหนลองดูดิไหนลองดูนะครับอุ้ยรักพี่กราฟรักผู้ชายคนเดียวกันเลย เขินครับ
น่ารักน่ารักนะครับผมโอเคนะ
ผมบอกแล้วว่าน่ารักมากๆพี่กราฟนะพี่กราฟเขินเลยนะครับเนี่ยเขินนะครับพี่กราฟอ่ะชอบเด็กกับพี่กราฟผมรู้อยู่
พี่โด่งก็ชอบเด็กอ่ะ
อ่ะแล้วเห็นเขาบอกว่านะครับหล่อน่ารักกันขนาดนี้นะครับแน่นอนครับ เอาเรื่องจริงเลยนะเคยคิดจะจีบสาวๆบ้างไหมพวกเราอ่ะ
แว็บแรกที่เห็นสองสาว
ผมบอกเลยพี่โด่งกับพี่กราฟบอกเลยนะพี่โด่งกับพี่กราฟบอกเลยน้องฟ้ากับ Carol นี่น่ารักมากสวยขนาดนี้ถ้าผมกับกราฟอยู่ในวงผมกับพี่กราฟต้องตามจีบอ่ะ
แน่นอนพี่โด่งต่างวงพี่โด่งยังจีบเรียบเลย
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่กราฟเอาน้องโซ่
เจอครั้งแรกแว็บ
เจอครั้งแรกก็เอ้ยน่ารักดีเพราะว่าแบบหน้าแต่ละคนแบบ น่ารักอ่ะแบบก็ชอบอ่ะ
ชอบ
แต่ว่าแบบพอทำงานไปพออยู่ด้วยกันไปนานๆมันแบบ ไม่ใช่มันเป็นเพื่อนกันมากกว่าไงอะไรเงี้ย
รู้สึกเหมือนเพื่อนดีกว่า
ใช่ครับ
นิวบ้างดีกว่า
นิวครับ
เจอสองสาวครั้งแรกมีแวบไหมว่าอยากจีบน้อง Carol จังเลยอยากจีบน้องฟ้าจังเลย
ก็มีบ้างนิดนึงมั้ง
เฮ้ย
ผมจะบอกให้ว่านิวอ่ะผมสังเกตนะเห็นเงียบๆอย่างนี้นะผมว่าร้ายสุด
นั่นไงนั่นไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ทุกคน
นิวร้ายนะโซ่
ผมไม่รู้
ช่วยกันช่วยกัน
มีแบบแวบๆบ้างเหมือนกัน
ก็นิดเดียวครับมีนิดเดียวแล้วพอเหมือนกับรู้จักกันก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันดีกว่านะครับ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันดีกว่าแต่เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนะครับอย่างนี้พี่โด่งขอถามหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ด้วยกัน4คนสนิทกันขนาดนี้ถ้าเกิดเราเห็นพี่โซ่นะครับพี่โซ่เนี่ยไปปิ๊งผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเคยสังเกตไหมครับว่าพี่โซ่เขาจะมีอาการ
ปิ๊งตลอดครับปิ๊งทุกคน
ปิ๊งทุกคนโอ้โห
ต้องบอกว่าโซ่เป็นคนที่เนียนมากคือเขาคุยกับใครอยู่เราจะไม่รู้เลย
ใช่เราไม่รู้เลย
เขาจะตอดเขาจะตอดใน IG อะไรเงี้ยไปตอดไปทั่วเลย
นั่นไง
สังเกตได้ถ้าเกิดว่าคุณฟอแบบฟอสวยๆคนสวยๆเงี้ยคุณจะเห็นคอมเมนต์ของคุณโซ่อะพายุโซ่ไปตอดตอดตอดทุกคนเลย
ยังไงคำว่าแบบว่าสวยจังเลย
เฮ้ยน่ารักอะไรอย่างงี้
นั่นไง
ขนาดนั้น ถามว่าเป็นไงอะไรอย่างงี้
แสดงว่าถ้าเกิดเขาชอบผู้หญิงคนไหนเพื่อนๆในวงอย่างนิวนี่จะพอจับทางถูกว่านี่มันจะไปจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กมี
คือผมเปิด IG ดูมันก็ตอดตลอด
ร้ายเราร้ายเราเนี่ย
ไม่ธรรมดาอ่ะถึงเวลาเมาส์พี่นิว
เมาส์
ถ้าพี่นิวถูกใจใครเขาจะเป็นยังไงบ้าง
เมาส์นิวบ้างโซ่จัดไป
นิวเขารักเดียวใจเดียว
เอาแล้วไง
รักเดียวใจเดียวนะครับซื่อสัตย์กับแฟนตัวเองนะครับคนนี้
ซื่อสัตย์กับโซ่ไง
เฮ้ยผมว่าเขารักกันจริงๆแล้วแหละพี่ครับ
เขารักกันเขาเป็นเพื่อนกันด้วย
สาวๆบ้างดีกว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นเวลาคุณมาจีบ Carol แล้ว Carol เขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยชัดเจน
ของ Carol เยอะเยอะเก่งสุดเยอะอยากให้เล่า
ยังไง
เขาเสน่ห์แรง
น้องฟ้ายังไงครับ
ก็จะมีบ้างแบบในช่องแชทอะไรอย่างนี้ พอแชทเสร็จก็จะแบบนี่ฟ้าแล้วก็ดูสิให้ดูดูสิดูสิแบบเอามาอวด
ต้องให้ฟ้าดูค่ะ
มีการถ่ายรูปลง IG ด้วยนะ
ขนาดนั้นเลย
ไปทานข้าวด้วยกันถ่ายรูปลง IG
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
อ๋อหรือว่าจะเห็นแบบแชทแล้วก็แบบโชว์เพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แบบจะคุยกันตลอด
สุดท้ายฟ้าหน่อยน้องฟ้าหน่อยเวลาหนุ่มๆมาจีบน้องฟ้านี่ยังไงบ้าง
ที่จริงก็เหมือนกันนะเพราะเราสนิทกันมากอยู่แล้วก็มีอะไรก็บอก
มีแบบกันไหมไม่ได้นะพี่สาวฉันหรืออะไรเงี้ย เพื่อนฉันนะ
มีสแกน
มีแต่เอาไป
ต้องแบบเราต้องดูก่อนว่าผ่านไม่ผ่าน
สแกนนะคนนี้ดีไหม
ผมเข้าใจแล้วสมมติว่าใครมาจีบน้อง Carol ฟ้าก็จะช่วยสแกนว่าคนนี้ผ่านไหมนิสัยดีไหมใครมาจีบน้องฟ้าก็จะ Carol ก็จะดูให้อย่างนี้เหรอคะ
ก็ ต้องพูไปก่อน
ใช่ สองคนนี้เหมือนกันเลย
โอเคมาคุยกันต่อดีกว่านะครับผมมีคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่า Demo Project เนี่ยเป็นศิลปินวัยรุ่นที่ฮอตมากๆ
ครับพี่
นะครับผมถามดีกว่าว่า ใครฮอตที่สุดในนี้เราให้เพื่อนๆบอก
ตอบ
โซ่
ก็ต้องยกให้โซ่แล้ว
ให้โซ่
ทำไมครับทำไมต้องยกให้โซ่เขาครับ
สาวๆเพียบ
นั่นน่ะเนี่ย
สาวกรี๊ดเต็มเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
จริง
ครับจะมีพี่โซ่ไก่
โอ้กรี๊ดกันใหญ่
พี่โซ่คืนตังค์หนูด้วยค่ะ
ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆยกให้เราเนี่ยเป็นหนุ่มฮอตรู้สึกยังไงบ้างโซ่
ก็ชินแล้วครับ
นี่ดีดีตอบเงี้ย
ดีดีชอบ
นี่มันหนุ่มหน้าตีคนเจ้าเสน่ห์มากเลยนะเนี่ยคุณกวนนิดหน่อยนะครับก็ฮอตที่สุดในวงนะพี่การนะแล้วเห็นบอกว่านะครับต้องถามน้องเลย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่อยู่ดีๆครับเรามีซิงเกิลปั๊บแล้วเรากลายเป็นหนุ่มสาวที่แบบมีวัยรุ่นตามกรี๊ดเยอะขนาดนี้
เวลาไปไหนแบบเจอคนถ่ายรูป
ก็รู้สึกดีมากแบบบางครั้งเราพอเพลงได้ปล่อยก็มีคนเห็นเราเป็นไอดอลอะไรแบบนี้ก็แบบอยากขอบคุณทุกคนมากที่แบบคอยติดตามผลงานของพวกเรา
นี่นะครับน้องฟ้าล่ะครับ
จริงๆฟ้าแบบคือมันเปลี่ยนไปเลยนะแต่ก่อนแบบเราก็เป็นแบบเด็กนักเรียนธรรมดาอะไรเงี้ยพอตอนนี้มีคนรู้จักเรามากขึ้นเวลาเจอเขาก็แบบมาทักมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแค่แบบบางทีไปเล่นคอนเสิร์ตเขาร้องเพลงเราได้เราก็แบบดีใจแล้วอะ แค่เขาร้องเห็นเขาร้องตามอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้ว
นิวล่ะครับเป็นยังไงบ้างก่อนหน้าที่จะมาเป็น Demo Project กับพอเป็น Demo Project แล้ว
ตอนแรกก็งงๆครับแบบบางทีมีน้อง
โอ้ดูงง
เข้าใจ
น้องมาขอลายเซ็นเงี้ย
ครับ
ผมไม่มีลายเซ็น
ใช่
ไม่รู้จะเขียนอะไรให้เขา
ตอนนั้นคือยังไม่มีลายเซ็นที่จะเซ็นให้น้อง
ไม่มี
แล้วเขียนไปว่าอะไรครับตอนนั้น
ก็เขียนชื่อเอาไป
อ๋อเขียนชื่อเหมือนตัวเขียนหนังสือปกติ
ใช่
แล้วตอนนี้มียังครับ
ตอนนี้มีแล้วครับ
มีแล้วนะฮะ
เริ่มปรับตัวครับ
แล้วโซ่ล่ะครับฮอตขนาดนี้อยู่ดีๆกลายเป็นหนุ่มฮอตสาวตามกรี๊ดเล่นกีตาร์เล่นคอนเสิร์ตทัวร์สาวๆกรี๊ดพี่โซ่เนี่ยรู้สึกยังไง
จริงๆจริงๆกรี๊ดมาอยู่แล้ว Demo กรี๊ดมาอยู่แล้ว
หนุ่มนี่เขามีความมั่นใจสูงด้วยนะครับ
เข้าใจเพราะอะไรวะก็เหมือนผมเลย ก็สาวกรี๊ดอยู่แล้ว
ไปด้วยกันได้
ผมเลยเข้าใจ
ไปด้วยกันได้
คู่นั้นน่าจะจับไปทำดูโอคู่กันนะครับ
แล้วชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมฮะหลังจาก
เปลี่ยนไปเยอะเยอะเลยครับผมยังจำความรู้สึกแรกได้อยู่เลยที่แบบว่าไปเล่น
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วว่างานอะไรแต่ว่าเป็นงานแรกของพวกเราแล้วเราไปเล่นเพลงของตัวเองครั้งแรกที่นั่นแล้วมีคนร้องตามได้มันรู้สึกแบบ คือก่อนหน้านี้เรา
ตื้นตันใจ
ใช่เราร้องแต่เพลงของคนอื่นไงครับแต่ว่าพอเราร้องเพลงของตัวเองแล้วมีคนร้องตามได้เนี่ยเรา สุดยอดครับ
โอ้นะครับนี่ครับคือความเปลี่ยนแปลงนะครับของทั้ง 4 คนนะครับแล้วพี่โด่งเชื่อว่าใน4คนนี้เขาสนิทกันมากเขาจะมีฉายากันด้วยใช่ไหมครับเขาจะมีฉายากันในกลุ่มเรียกอะไรอย่างนี้ด้วย
เองใช่ไหม
มีด้วยใช่ไหมครับอย่างน้องนิวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียกเขาฉายาว่าอะไรครับน้องนิวเนี่ย
ก็
มีไหม
ช่วงหนึ่งก็พ่อมด
ใช่เรียกว่าพ่อมด
ทำไม
เคย
ฉายาพ่อมด
ผมไม่รู้ตัวเลย
ทำไมครับ Carol
ก็ใน Twitter คือเคยช่วงแรกเลยคุยกับนิวก็แบบพิมพ์แบบคีย์บอร์ดมั่วๆมั่ว
ใช่
นิวก็บอกเอองั้นเจอภาษาพ่อมดไปแล้วก็ พิมพ์มั่วๆกันจะได้ว่า
ตอนนั้นพิมพ์ไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจภาษาพ่อมดเหรอ
ภาษาพ่อมดก็งง
เวลาเขาทักมาเงี้ยผมไม่รู้จะตอบอะไรไงผมก็เลยแบบ
พิมพ์มั่วๆไป
แล้วแบบเป็นไงเจอภาษาพ่อมด
โอ้ก็เลยได้ฉายาน้องนิวพ่อมดไปเลย
ภูมิใจมากครับ
ใส่แว่นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไปด้วย
เดี๋ยวผมจะไปทำแผลเป็น
แล้วพี่อยากรู้อย่างโซ่เนี่ยหนุ่มฮอตมีฉายาไหมมีฉายาบ้างไหมน้องโซ่เนี่ย
อะไร
พอนักสับราง
โอ้โหพ่อนักสับราง
ยังไงผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น
พ่อนักสับรางคำจัน
ไม่เคย
ไม่เคยครับเขาไม่เคยปล่อยสับรางปล่อยชนกันเลย
ชนกันเลยพี่เราอยากรู้แล้วแฟนคลับอ่ะเวลาแฟนคลับมีฉายาให้เราไหม
เขาจะเรียกซะว่าเป็ดอะไรประมาณนี้ใช่เพราะว่าเสียงเหมือนแบบเสียงเหมือนเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้หน้าตาเหมือนโดนัลด์ดักอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นครับ
เป็ด
เลยได้ฉายาเป็ดมานะครับก็เป็นฉายาที่แฟนคลับบางทีเขาจะเรียกเราก็รู้เลยว่าโอ้เป็ดนี่คือเรานะแล้วอย่างน้องฟ้าล่ะคะมีฉายาอะไรที่เพื่อนๆในวงหรือแฟนคลับตั้งให้มีไหมคะ
หัวหน้าเผ่า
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 ทำไมต้องหัวหน้าเผ่า
เพราะว่าคือในสี่คนนี้ฟ้ารู้เรื่องสุดแล้วครับ
ใช่
เหมือนกับว่าแบบเวลาแบบต้องสัมภาษณ์อะไรที่มันเป็นงานเป็นการแล้วต้องมีระยะเวลาสถานที่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวงาน
detail เนี่ยจะเป็นฟ้าจะเป็นคนบอกหมดเจอกันที่นี่นะคะกติกาอย่างนี้นะคะ
ใช่เลย
โอ้เป็นคนที่แบบว่าเป็นทางการที่สุดในวงแล้ว
ฟ้ารับเละครับ
ฝากอะไรคือถ้าเกิดฝากประชาสัมพันธ์เลยนี่นะครับฝากหัวหน้าเผ่าได้ฝากคน
PR ของวง
เป็น PR ของวงนะคะ
แล้วสาวน้อยของเราล่ะคะ Carol ยังไง
เต่าไหมคะเต่า
ฉายาเลยนะคะ
เต่า
ฉายาเต่า
ใช่
ทำไมทุกคนต้องเรียกเราว่าเต่าอะคะ
แค่ชอบเต่ามากข้างในเต่ามากฟ้าเคยไปบ้านแคแล้ว
ครับ
แคมีตู้โชว์แบบอย่างเงี้ยสูงๆแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่เป็นเต่าไว้
เต่าหูเล็กด้วย
เฮ้ยใช่ใช่
ยังไง
หูเล็กหูเล็ก
นี่เอาผมปิดไว้
หูเล็ก
มาก
นี่พี่โซ่ไม่เรียนแซวน้องตลอดอ๋อคือ
แกโดนแกล้งอะตลอด
หูของน้อง Carol เนี่ยจะเป็นหูเล็กๆก็เลยได้ฉายาไอ้เต่าหูเล็กอย่างนี้แหละ
น้องๆแฟนคลับนะอยากซื้อของให้ Carol นะซื้อเต่ามา
ซื้อเต่าใช่ไหมครับ
ซื้อเต่า
ค่ะนี่ยังตอนคอนเสิร์ตเหมือนกันก็มีแบบน้องให้มีสองคนเลยให้ตุ๊กตาเต่ามาด้วยอะไรแบบเนี้ย
พกเต่ามาให้เราเลย
ใช่
โอ้น่ารักน่ารักเดี๋ยวเรามาดูประเด็น SMS ของน้องๆบ้างดีกว่า
พี่โด่ง
เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะจริงๆนะครับ SMS ที่ส่งเข้ามานี่เนี่ยเริ่มตั้งแต่พี่ Carol กับพี่ฟ้าทำไมสวยจังคะตอบว่ายังไงดีอ่ะ Carol Fah
ก็สวยอยู่แล้ว
นี่อยากให้พี่เต้นอะไรเนี่ยคิโยมิให้ดูหน่อยเต้นเป็นไหมครับเต้นเป็นไหมโซ่นิว
เต้นไม่เป็นนะครับ
เคยดูไหมครับ
เคยดู
นี่สองคนนี้เต้นได้ น่ารักอ่ะพี่กราฟคำถามต่อเดี๋ยวมีคำถามต่อไปเขาถามว่านิยามรักของแต่ละคนใน Demo คืออะไรบ้างเรื่องแต่น้องโซ่เลยหนุ่มฮอตนิยามรักเป็นไงครับ
ความรักคือแบบ เสียงหัวเราะอะไรประมาณนี้ความสุข
ความสุข
ความสุขเสียงหัวเราะน้องนิวแหละครับ
ความรักผมว่าความรักนิยามของคำว่ารักก็คือรักเนี่ยนะครับ
นิยาม
เพราะมันไม่มีคำไหนที่แบบจะนิยามคำว่ารักได้
โอ้นี่นักจิตวิทยา
นิยามของคำว่ารักก็คือรักเอ้ยสุดยอดจริงๆน้องฟ้ามีนิยามของคำว่ารักไหมจ๊ะ
ของฟ้าค่ะฟ้าว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าบางคนชอบรักแล้วแต่คนมันบอกไม่ได้ว่าความรักของที่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราเป็นคนแบบนี้ชอบการที่จะได้ความรักแบบนี้ชอบการให้หรือว่าอะไรก็ตามอยู่ที่คน รักแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้ว Carol ล่ะมีนิยามหรือยังเพราะดูใน MV จะชอบบอกว่าหนูคิดไม่ออกไม่รู้จะตอบอะไรตอนนี้มีนิยามความรักหรือยังคะ
รักอะไรคือความรักรักคือการแอบมองเขา
รักคือแค่แอบมองก็มีความสุขแล้ว
นะพี่โด่งอีกหนึ่งคำถามสั้นๆนะที่น้องนะผู้โชคดีถามมา
ครับผม
แรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีของแต่ละคนสั้นๆนะเอาโซ่ก่อนเลยแรงบันดาลใจคืออะไรครับ
ครับของโซ่คือเปิดในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยฮะเปิด YouTube แล้วแบบเจอ คนนึงเขาเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมชอบมาก
ครับ
เท่สาวเยอะอะไรประมาณนี้
ไอดอลของเรา
ไอดอล
ชอบที่สาวเยอะนี่แหละ นิว
นิว
ก็ฟังเพลงครับฟังเพลงแล้วก็อยากร้องตามอยากเล่นนู่นเล่นนี่ไปร้องกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่ะหัวหน้าเผ่าครับผม
ของฟ้าก็จริงๆก็เหมือนคล้ายๆนิวคือชอบฟังเพลงคือเวลาเราร้องเพลงแล้วก็ มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยได้แบบทำอะไรที่มีความสุขเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยฟังเพลงก็มีความสุขร้องเพลงก็มีความสุข
ตั้งวงร้องกับเพื่อนสนุก
เป็นแรงบันดาลใจดีๆสุดท้ายครับสาวน้อยของเรา Carol
ก็เหมือนช่วงนั้นพวกผู้หญิงที่เล่นกีตาร์ดังอย่าง Taylor Swift แบบนี้ค่ะก็เลยเห็นเป็นไอดอลเลยเริ่มจับเล่นกีตาร์ตามก็ร้องเพลงตามพี่สาวค่ะ
โอ้คือแต่ละคนจะมีไอดอลของตัวเองนะครับแล้วก็คือเหมือนเดินตามความฝันของตัวเองด้วยนะครับสุดท้ายนะครับเวลาเราหมดเร็วจริงพี่กาครับอยากจะต่ออีกสัก3 ชั่วโมงแต่สุดท้ายเวลาหมดแล้วเดี๋ยวลองให้หัวหน้าเผ่านะครับฝากผลงานนะครับของแต่ละคนหน่อยครับหัวหน้าเผ่าครับ
ผลงานก็ตอนนี้นะคะเพลงของเราสองคนลิสราก็เพลงลิสราที่ปล่อยไปแล้วดอกจัน 339 085 แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะมีซิงเกิลใหม่แล้วด้วยของเราสองคนนะชื่อเพลงอะไรคะ Carol
ไม่ค่อยชัดค่ะ
ไม่ค่อยชัดเป็นซิงเกิลใหม่ที่พี่โด่งขอบอกครับที่ YOU LIVE ของเราจะเปิดเป็นที่แรกด้วย แล้ว on ที่ YOU Channel ที่นี่ที่เดียวในโลก 7 วันครับ จะไม่มีที่ไหนดูได้ซิงเกิลของสองสาวถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ ต้องตามดู YOU Channel ให้ดี
ครับ
อ่ะสองสาวฝากผลงานไปแล้วของเราครับ Split ว่าไงครับ
ก็สองเพลงที่ปล่อยไปสำหรับเพลงของเธอแล้วแค่นั้นก็อยากให้เข้าไปฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับมีอะไรครับคุณนิว
ก็มีกำลังทำซิงเกิลที่3
เขาเรียกว่ากำลัง
จะปล่อย
กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
จะได้ฟังประมาณช่วงไหนดีครับ
ยัง
ตอนนี้ยัง
ไม่ชัวร์
ไม่มี plan ครับ ก็คือกำลังทำอยู่ในขั้นตอนการทำการอัด
ครับผมก็พิเศษได้โซ่มาร้องด้วย
อ๋อร้องด้วยเพลงนี้
ร้องคู่กัน
featuring กันอีกแล้วสองคนนี้
ชอบ featuring กันจริงๆเลย
อ่ะยังไงก็ติดตามนะครับน้องๆได้ครับ เห็นว่าเว็บไซต์ก็ตามดูที่ I Love KAMIKAZE ได้ด้วย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยังมี Facebook ของพวกเราด้วยใช่ไหม Facebook อะไรครับผม
facebook.com/demoprojectband ครับ
เอาครับตามดูน้องๆได้นะครับ แล้วก็คำถามที่ฝากถามกันเข้ามาครับพี่โด่งก็พี่ครับพยายามถามให้เยอะที่สุดนะครับ
ถามเยอะที่สุดครับ
เวลาไม่พอจริง
ไม่เป็นไร เพราะว่านะฮะ Demo Project ยังอยู่ YOU Channel ตลอดทั้งเดือนเพราะเป็น Artist of the Month นะครับผมที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวจะมี
ถูกต้อง
Meet and Greet นะฮะ
ครับ
มีมาพูดคุยเนี่ยติดตามรายละเอียดในรายการของเราให้ดีแล้วกัน
เยี่ยมไปเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้ง 4 คนจาก Demo Project ด้วยครับ นะครับแล้วก็ ARISARA นะครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ เจอใหม่ช่วงหน้า YOU LIVE ครับ
ครับผม
โดนโดนก็ไม่รู้จะเยอะไปไหน
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง